สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ สนใจประเมินหรือเทิร์นรถนะครับ คลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยสภาพพร้อมใช้งาน หนึ่ง คันนะครับ คันนี้ทรงสปอร์ตสวยๆครับ ปีลึกคลาสสิกหน่อยนะครับ แต่ทุกอย่างใช้งานได้ปกติครับ สีสวยทรงงามครับ กับ Mazda Astina นะครับ หนึ่งจุดหก Auto นะครับ หัวฉีดปี หนึ่งเก้าเก้าแปด ครับ รถสวยสภาพสมบูรณ์พร้อมใช้นะครับ เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายทุกอย่างนะครับ รถใช้งานได้เลยครับ นี่นะครับ เอกสารครบภาษีไม่ขาดเอาไปใช้งานกันเลยนะครับ ทรงสวยๆจัดทรงมางามๆครับ สีสันสวยมีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ รถสวยบริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ถึงหน้าบ้านนะครับ ห้ามถามว่าขับไกลได้หรือเปล่านะครับ ขับไกลได้เลยครับ ขับออกประเทศไปเลยก็ได้ครับคันนี้ เช็คราคาทุกระบบมาให้เรียบร้อยนะครับ รถสวยทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ ทรงแนวนี้ ห้า ประตูนะครับ ถ้าใครกำลังหารถใช้งานนะครับ คันนี้ก็น่าสนใจนะครับ ถึงปีจะลึกแต่สภาพโดยรวมดูแลมาดีมากๆนะครับ เอาไปใช้งานนะครับ เดินทางใกล้ไกลสะดวกสบายกับทรงสวยๆสปอร์ตสปอร์ตแบบนี้นะครับ ก็พอจะเป็นตัวเลือกให้กับสมาชิกได้นะครับ งบไม่ต้องใช้เยอะครับ ใช้ประมาณนี้ก็ได้รถขับนะครับ เอ่อ เช็คมาให้เรียบร้อยนะครับ เกียร์เครื่องยนต์เข้านิ่มไม่มีสะดุดกระตุกกระตักอะไรนะครับ ก็ใช้งานได้เลยครับ ภายในก็สวยสะอาดนะครับ ลองเช็คชมดูรถทดลองขับนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสายสองนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ ราคานี้สภาพนี้ใครที่หานะครับ ราคาน่าสนใจมากๆ สภาพก็สวยงามนะครับ นี่นะครับ ก็นำมาฝากนะครับ เผื่อจะมีคนที่ชอบและกำลังหารถใช้งานนะครับ ก็น่าสนใจครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกได้ทั่วประเทศนะครับ กับทรงสวยๆภายในก็สวยสะอาดนะครับ เกียร์ออโต้ หนึ่งจุดหก ออโต้ น้ำมันล้วนนะครับ เป็นเครื่องหัวฉีดนะครับ ใช้งานได้ทันทีครับ รูปมีมาเยอะถ่ายมาเต็มนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดนะครับ บริการจัดส่งให้กับสมาชิกที่สนใจที่อยู่ต่างจังหวัดได้นะครับ ถ้าไม่อยากเดินทางมาชมนะครับ ก็รับรองว่าได้รถแน่นอนนะครับ รถโดยรวมใช้งานได้เลยครับ ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ เจรจาต่อรองพูดคุยราคานะครับ สวยสะอาดกว้างขวางนั่งสบายแน่นอนนะครับ ก็สี่คนห้าคนเดินทางได้ครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับ ลองคลิกที่ชื่อคลิปนะครับ จะมีรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ โดยรวมก็ถือว่ารถสวยครับ ดูแลสภาพมาดีมากๆนะครับ ลองชมดูนะครับ กระจกไฟฟ้าขึ้นลงซ้ายขวาก็ขึ้นไฟฟ้านะครับ นี่นะครับ ก็ถ้าใครสนใจนะครับ ก็ลองไปชมไปเช็คดูได้นะครับ ทดลองขับได้ครับ รถสวยทรงสปอร์ตแบบนี้นะครับ กับ Mazda Astina นะครับ ปี หนึ่งเก้าเก้าแปด นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีชนหนักตัดต่อนะครับ เราคัดรถสวยนะครับ คือถ้ารถชนหนักตัดต่อเราก็ไม่ซื้อไม่ส่งต่ออยู่แล้วครับ และนี่นำมาเก็บงานอีกเช็คระบบอีกครับ ใครสนใจก็เช็คชมดูรถได้นะครับ กับทรงสวยๆสีสวยอยู่ครับ มีริ้วรอยตามการใช้งานนะครับ รถครบทุกอย่างนะครับ เอกสารพร้อมโอนถูกต้องกฎหมายนะครับ ชมเช็คดูรถทดลองขับนะครับ ดูรูปต่อได้เลยครับ มีรูปเยอะมากๆครับ คันนี้สวยจริง ห้าหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ อยู่ที่พุทธมณฑลสายสอง คลิกที่ชื่อคลิป อ่านรายละเอียดได้เลยครับ รถสวยจริง สภาพพร้อมใช้ เอกสารพร้อมโอน ขอบคุณครับ